ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 21 ในรายการเพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น ขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในพุทธานุสติในหัวข้อตถาคต เพราะตรัสรู้ชอบยิ่ง ซึ่งธรรมะอันถ่องแท้ตามเป็นจริงเป็นอย่างไร และได้มาร่วมกันศึกษาในทศพลญาณ คือญาณอันประเสริฐของพระตถาคตเจ้าทุกๆพระองค์ ทั้งที่มีแล้วในอดีต แม้จักมีในอนาคตและปัจจุบันค่ะ และได้ร่วมกันศึกษามาจนถึงหัวข้อที่5แล้วนะคะ คือนานาธิมุติกญาณ ซึ่งเป็นพระญาณอย่างรู้อธิมุต คือรู้อัธยาศัยความโน้มเอียง ความเชื่อถือ แนวความสนใจของเหล่าสัตว์ทั้งสิ้นค่ะ มนุษย์จะเป็นสัตว์ที่ประเสริฐได้นั้น ก็ด้วยการฝึกฝนค่ะ และการฝึกฝนนั้นก็มีแนวทางโดยเฉพาะที่พระบรมศาสดาผู้สูงสุดนั้นได้ตรัสไว้เป็นลำดับนะคะ มีความงดงามประณีตนะคะ ลุ่มลึกไปตามลำดับค่ะ ในเรื่องของการฝึกฝนของเรานั้นเพื่อก้าวไปสู่ความพ้นทุกข์ พระองค์จึงได้ตรัสข้อปฏิบัติไว้เพื่อให้เรานั้นได้สะดวกในการเดินทาง นี้เราร่วมกันศึกษาในหัวข้อคือทมะ ซึ่งเป็นขั้นตอนข้อธรรมย่อย เพื่อให้มองเห็นวิธีปฏิบัติได้ละเอียดชัดเจนยิ่งขึ้น มีอยู่3อย่างด้วยกันค่ะ ข้อที่1คือสังวร ข้อที่2คือสัญญมะ หรือสังยมะ คำนี้ไม่ค่อยได้ยินบ่อยนัก แต่ที่จริงใช้มากในทางธรรม ผู้เรียนหลักธรรมน่าจะเอามาศึกษาดู ข้อที่3คือทมะ เป็นตัวหลักกระจายลงไปข้างล่าง เพื่อจะให้เห็นขั้นตอนยักเยื้องออกไปมากขึ้น ทำให้เห็นวิธีการที่จะเจริญก้าวหน้าในธรรมะ หรือการดำเนินชีวิตที่ดี3อย่าง 3อย่างนี้มีข้อแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ในข้อ1คือสังวร แปลตามตัวว่าระวังหรือปิดกั้น เน้นในแง่รับเข้ามา คือคนเรารับสิ่งของภายนอกเข้ามาในตัว คือรับทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจได้เห็นได้ยินในเรื่องต่างๆมีประสบการณ์เราก็รับเข้ามาการรับเข้ามานั้นมันก็มีทั้งทางบวกและทางลบในแง่ทางบวกรับเข้ามาแล้วก็เป็นผลดีเป็นความดีงามเป็นความเจริญก้าวหน้าส่วนทางร้ายฝ่ายตรงข้ามก็เป็นเรื่องของความเสื่อมเสียและเป็นความชั่วเสียหายหรือบางครั้งของนั้นเป็นกลางกลางแต่ใจที่รับไม่ดีวิธีการรับหรือตั้งรับไม่ดีรับเข้ามาแล้วแปลความหมายไม่ดีเอามาทำให้เกิดผลเสียและเกิดอกุศลธรรมขึ้นตรงข้ามกับอีกคนหนึ่งหรืออีกเวลาหนึ่งเมื่อรู้จักฝึกตนแล้วรับเข้ามาแล้วก็ทำให้เกิดผลดีเป็นเรื่องของกุศลธรรมดังตัวอย่างเช่นเมื่อมองเห็นผู้ประสบความทุกข์นอนเจ็บปวดเดือดร้อนอยู่เมื่อเราเห็นเรียกได้ว่ารับเข้ามาใช่ไหมคะอาจจะเกิดกุศลธรรมด้วยโยนิโสมนสิการหรืออกุศลธรรมด้วยอโยนิโสมนสิการแล้วแต่ว่าขณะนั้นจะมีมนสิการอย่างใดนั้นก็หมายถึงว่าหากฟังและใส่ใจพระธรรมที่ได้ศึกษามาแล้วน้อมโยนิโสมนสิการก็จะเกิดความกรุณาเกิดความคิดสงสารอยากที่จะช่วยเหลือให้เขาเหล่านั้นได้มีโอกาสพ้นจากทุกข์แต่เมื่อเกิดปัญญาพิจารณาแล้วก็จะเห็นว่าสังขารธรรมเหล่านั้นหากเราช่วยไม่ได้ก็พิจารณาด้วยความเป็นธรรมะอย่างใดอย่างหนึ่งและอย่างลงไปถึงความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาและได้เห็นว่าหากเรายังอยู่ในโลกนี้ การที่ต้องจะประสบกับทุกข์ทั้งปวงเหล่านี้ที่เรารู้เราเห็นนั้นยังไม่พ้นไปเพราะหากต้องเกิดอีกในสังสารวัฏมันก็เป็นเยี่ยงนี้ ทุกขะอริยสัจที่เกิดขึ้นในภพทั้งปวงนั้นต้องเข้าไปกำหนดรู้ไม่สามารถควบคุมอะไรได้ แม้ว่าการศึกษาพระสัทธรรมที่เรารู้ทิศทางที่จะใส่ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลให้สิ่งดีงามเกิดขึ้นแต่ด้วยอำนาจของปัจจัยต่างๆนั้นมันไม่ใช่จะตรงไปตรงมาตามที่เราประสงค์ได้จึงต้องวางใจด้วยการยอมรับได้ในสังขารธรรมเหล่านั้นนะคะว่าย่อมมีความแปรปรวนและเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมันนั่นเองเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างนี้ นี้คือเหตุที่พระบรมศาสดาผู้สูงสุดทรงมีพระมหากรุณาธิคุณมีพระปัญญาอันเลิศมาตรัสรู้เพื่อความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเกื้อกูลให้เหล่าสัตว์ทั้งปวงนั้นได้รู้เหตุแห่งทุกข์ นั้นก็คือสมุทัยและทุกขอริยสัจซึ่งเป็นสิ่งเร่าร้อนเดือดร้อนอยู่เป็นนิจยากนักที่จะควบคุมสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ เมื่อเข้าใจตามความเป็นจริงอย่างนี้ก็จะได้เบื่อหน่ายคลายกำหนัด เมื่อสั่งสมบุญไว้มากพอก็จะเร่งปรารภความเพียรโดยการศึกษาพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและปฏิบัติตามให้ถูกในอริยสัจทั้งสี่ค่ะ หรืออาจจะน้อมไประลึกถึงตอนที่พระโพธิสัตว์คือเจ้าชายสิทธัตถะก่อนเสด็จออกบรรพชาทรงเห็นนิมิตสี่ประการเหล่านี้ทรงเห็นแล้วว่าการเกิดเป็นความที่น่าสังเวคะอย่างยิ่งจึงเบื่อหน่ายในฆราวาสวิสัยและพิจารณามองเห็นแนวทางปฏิบัติที่สมควรเพื่อจะแก้ไขความทุกข์ ของสรรพสัตว์ทั้งสิ้นอันมีมนุษย์เทวดาเป็นต้น หากไม่เข้าใจตั้งใจรับไม่ดีก็จะมีอโยนิโสมนสิการในใจโดยไม่แยบคายกลับรู้สึกรังเกียจขยะแขยงเกลียดชังเกิดโทสะเกิดความไม่พอใจกลายเป็นอกุศลธรรม เรื่องเดียวกันนั้นใจที่ตั้งรับดีหรือไม่ดีก็มีผลดีและผลเสียแตกต่างกันออกไปนะคะนั้นก็คือการศึกษาพระสัทธรรมนั้นล่ะจะเป็นปัจจัยแก่โยนิโสมนสิการ เป็นปัจจัยต่อกุศลให้เกิดขึ้นด้วยเหตุนี้ด่านแรกของเราที่มีการรับรู้นั้นต้องใช้หลักสังวรระวังซึ่งเป็นเครื่องปิดกั้น ด้วยสติที่ต้องมีอยู่ประจำใจใช่ไหมคะแต่สติจะคมชัดได้นั้นก็ต้องอาศัยปัญญา พิจารณาใคร่ครวญพระธรรมคำสอนแยกแยะให้ชัดเจนว่าสิ่งนี้ควรจะโยนิโสมนสิการอย่างไรซึ่งการใส่ใจในพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณมันเป็นสัพพัตกะกรรมฐานซึ่งก็มีพรหมวิหารใช่ไหมคะมรณานุสติเป็นต้นค่ะสิ่งเหล่านี้จึงจะเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยการฝึกฝนด้วยปัญญาสติจึงจะมีความว่องไวเฉียบคมมากขึ้นนี้คือสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนนะคะหากจะฝึกสติให้คมชัดจึงต้องอาศัยปัญญา ส่วนในเรื่องของการสำรวมอินทรีย์ระมัดระวังปิดกั้นท่านก็อธิบายไว้ว่าเมื่อรับรู้หรือว่าได้เห็นได้ยินสิ่งต่างๆด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ต้องระวังไม่ให้อกุศลธรรมเข้าครอบงำจิตได้ไม่ให้ความยินดียินร้ายเข้ามาครอบงำจิตนี้เป็นเรื่องที่ต้องสังวรระวังปิดกั้น จึงจะเป็นปัจจัยเปิดช่องให้กุศลจิตเกิดขึ้นหรือช่องทางให้สิ่งดีงามทั้งหลายเกิดขึ้นนะคะในลำดับต่อมาบังคับตนได้และปรับปรุงต่อไปจนสมบูรณ์ก็คือข้อที่2สัญญมะแปลว่าควบคุมบังคับหมายถึงการรู้จักควบคุมบังคับตนในการแสดงออก ในเรื่องของอินทรียสังวรนั้นเมื่อรับเข้ามาแล้วในลำดับต่อแต่นี้ก็ต้องมีการแสดงออกเราต้องมีการบังคับควบคุมให้ดีอย่าให้เกิดผลเสียหายเป็นโทษโดยเฉพาะท่านเน้นในแง่อย่าให้เบียดเบียนผู้อื่นพูดสั้นๆว่าเราต้องรู้จักควบคุมตนเองให้ตั้งอยู่ในศีลในหลักความดีงามเริ่มตั้งแต่ไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่ให้ก่อโทษผลร้ายต่อสังคมอย่างนี้เรียกว่าสัญญมะก็คือไม่ทุจริตออกมา ในทางกาย3ในทางวจี4ซึ่งบุคคลที่มีสัมมาทิฏฐิชัดเจนนั้นท่านเหล่านั้นจะมีความรู้เข้าใจอย่างดีว่า เวลานี้ควรพูดหรือควรงดเว้นการพูด กับบุคคลเหล่านี้ในสภาวะอย่างนี้เพื่อประโยชน์ต่อสังคมหรือสิ่งแวดล้อมในที่นั้นๆรวมทั้งทางกายอีก3ข้อซึ่งต้องระมัดระวังเพื่อความสงบสุขในสังคมค่ะนี้คือสัญญมะที่ต้องควบคุมบังคับในการแสดงออกต่างๆนะคะส่วนในข้อที่3คือทมะเมื่อมีด่านในการรับดีแล้วและมีเครื่องควบคุมตนเองในการแสดงออกดีแล้วต่อไปก็คือเข้าสู่ขั้นจริงๆคือทมะซึ่งแปลว่าฝึกฝนปรับปรุงตนที่นี้ก็คือทำให้เจริญก้าวหน้าไปในคุณความดีจนถึงที่สุดคุณความดีมีอะไรที่ทำไปและทำจนเต็มที่ท่านจึงเรียกว่าทำให้ไพบูลย์ซึ่งเราก็เข้าใจใช่ไหมคะว่า ในข้อสัมมาวายามะซึ่งเป็นความเพียรจำได้ใช่ไหมคะอกุศลที่ยังไม่เคยทำอย่าทำให้เกิดขึ้นอกุศลที่เคยทำแล้วอย่าทำอีกนะคะส่วนกุศลที่ยังไม่เคยทำทำให้เพิ่มพูนขึ้น เช่นสัมมาทิฏฐิที่รู้ชัดว่าด้วยเหตุอะไรจึงต้องมีสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะเหล่านี้เป็นต้นต้องรู้ชัดนะคะเพราะสัมมาทิฏฐินั้นเป็นตัวนำที่สำคัญ ส่วนในเรื่องของกุศลที่เคยเกิดแล้วก็ต้องทำให้เพิ่มพูนไพบูลย์ขึ้นมา เช่นการเจริญสมถะและวิปัสสนาที่ยังไม่ถึงที่สุดก็พยายามฝึกฝนตนเองให้เข้าถึงความบริบูรณ์ของสมถะและวิปัสสนา จนก้าวไปสู่ความบริบูรณ์คือเข้าถึงมรรคผลนิพพานค่ะ มาทั้งสามประการนี้คือสังวร สัญญมะ ทมะ มีสังวรสำหรับปิดกั้นในการรับไม่ให้สิ่งชั่วร้ายเข้ามา มีสัญญมะสำหรับควบคุมตนในการแสดงออกไม่ให้เบียดเบียนไม่ให้เกิดผลเสียแล้วก็มีทมะไว้ปรับปรุงตัวให้เจริญงอกงามในคุณความดียิ่งขึ้นไปจนถึงที่สุดก็เป็นอันครบกระบวนการปฏิบัติธรรมในแง่หนึ่ง ในกรณีของผู้ฝึกคือผู้มาช่วยให้เราฝึกตนเองเช่นพระพุทธเจ้าทรงเป็นธรรมโกแปลว่าผู้ฝึกหรือทเมตุทเมตาแปลว่าผู้ฝึกเหมือนกันพระพุทธเจ้าได้ชื่อว่าเป็นทเมตาเช่นในข้อความว่าภควาอะทันตานังทเมตาแปลว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ฝึก อะทันตานัง ซึ่งคนผู้ยังไม่ได้ฝึก ที่นี้ผู้ฝึกอย่างที่ว่ามาก็หมายความว่าช่วยให้คนเขาฝึกตนเองได้ พระธรรมคำสอนนั่นล่ะค่ะเป็นตัวช่วยให้เรานั้นค่อยๆฝึกตนเองแต่นั้นหมายถึงว่าเราต้องเห็นโทษภัยของวัฏทุกข์ก่อน หากไม่เช่นนั้นแล้วการศึกษาบางครั้ง ผู้ที่ไม่เข้าใจในโทษภัยของวัฏทุกข์ ศึกษามากมายเพียงไรก็ไม่ได้นำไปประกอบหรือปรับปรุงตนเพื่อออกจากทางที่ชั่วค่ะ การมาทำหน้าที่ช่วยให้ผู้อื่นฝึกตนเองนั้นท่านเรียกว่าทำหน้าที่ของกัลยาณมิตรในหลักสำคัญทางพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นข้อหนึ่งได้แก่หลักของกัลยาณมิตรนั่นเองนะคะพระพุทธเจ้าตรัสว่าพระองค์เป็นกัลยาณมิตรของสัตว์ทั้งหลายอย่างพระพุทธพจน์แห่งหนึ่งกล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายมีความเกิดแก่เจ็บ ตายเป็นธรรมดา เราตถาคตเป็นกัลยาณมิตรของสัตว์ทั้งหลายทำให้สัตว์ผู้มีความเกิดเป็นธรรมดาพ้นจากความเกิดผู้มีความแก่เป็นธรรมดาพ้นจากความแก่ผู้มีความตายเป็นธรรมดาพ้นจากความตายเป็นต้นพ้นจากโศกะปริเทวะทุกข์โทมนัสและอุปายาสนี้คือทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตร ในหลักพระพุทธศาสนาในกระบวนการฝึกนั้นสิ่งสำคัญก็คือจะต้องมีกัลยาณมิตรด้วย ในสังคมของชาวพุทธสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรจะลืมก็คือจะต้องพยายามสร้างสรรค์กัลยาณมิตรให้มีขึ้นเพื่อจะให้ได้สังคมที่ดีมีศีลธรรมเราจะให้คนเขาพัฒนาตนขึ้นมา โดยฝึกตนขึ้นมาเองนั้นมักจะหวังได้ยากแต่ถ้ามีกัลยาณมิตรเป็นตัวอย่างและก็ช่วยแนะนำก็มีหวังมากขึ้น กัลยาณมิตรอันประเสริฐสุดนั้นก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและหมู่พระอริยสงฆ์ใช่ไหมคะแต่กัลยาณมิตร7ประการคือองคุณของกัลยาณมิตรซึ่งเป็นคุณสมบัติของมิตรดีหรือมิตรแท้คือท่านที่คบหรือเข้าหาแล้วก็จะเป็นเหตุให้เกิดความดีงามความเจริญในที่นี้ก็มุ่งเอามิตรประเภทที่เป็นครู หรือพี่เลี้ยงเป็นสำคัญนะคะซึ่งเราก็เคยศึกษากันมาบ้างแล้วข้อที่1ก็คือปิโยกัลยาณมิตรนั้นต้องเป็นบุคคลที่น่ารักในฐานะที่เป็นที่สบายใจและให้ความสนิทสนมชวนให้อยากเข้าไปปรึกษาไต่ถามโดยเฉพาะในเรื่องของพระธรรมคำสอนและแม้ในเรื่องของปัญหาต่างๆนะคะ 2. ครุคือน่าเคารพในฐานประพฤติสมควรแก่ฐานะให้เกิดความรู้สึกอบอุ่นใจเป็นที่พึ่งได้และรู้สึกปลอดภัย 3. ภาวะนิโยคือน่าเจริญใจหรือน่ายกย่องในฐานะทรงคุณคือความรู้และภูมิปัญญาแท้จริงทั้งเป็นผู้ฝึกอบรมและปรับปรุงตนอยู่เสมอควรเอาอย่างทำให้ระลึกและเอ่ยอ้างด้วยความซาบซึ้งและภูมิใจในความเป็นครูของบุคคลนั้น 4. วัตตาจะรู้จักพูดให้ได้ผลรู้จักชี้แจงให้เข้าใจรู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูดอะไรอย่างไรคอยให้คำแนะนำ ว่ากล่าวตักเตือนและเป็นที่ปรึกษาที่ดี 5. วจนะขโม อดทนต่อถ้อยคำ คือความพร้อมที่จะรับฟังคำปรึกษา ซักถาม คำเสนอ และวิพากษ์วิจารณ์ อดทนฟังได้ ไม่เบื่อ ไม่ฉุนเฉียว ข้อ 6 คัมภีรัญจะกถังกัตตา แถลงเรื่องล้ำลึกได้ สามารถอธิบายเรื่องยุ่งยากซับซ้อนให้เข้าใจ และให้เรียนรู้เรื่องราวที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไป 7. โนจัตถาเน นิโยชเย ไม่ชักนำในอาฐานะ คือไม่แนะนำในเรื่องเหลวไหล หรือชักจูงไปในทางเสื่อมเสีย ข้อมูลนี้นำมาจากพจนานุกรมพุทธศาสตร์ ฉบับประมวลธรรม โดยสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปอ.ปยุตโต ท่านสมเด็จนั้นได้คัดมาจากอังคุตตรนิกายสัตตกนิบาตค่ะ กัลยาณมิตรนั้นเป็นข้อหนึ่งที่สำคัญเป็นอันดับแรกเลยนะคะ ของบุพพนิมิตแห่งมรรคซึ่งมีอยู่7ข้อ และตัวกัลยาณมิตรนั้นเป็นข้อแรก ซึ่งบอกได้เลยว่าหากบุคคลใดที่จะก้าวไปถึงมรรคแปดอันประเสริฐได้นั้น จะต้องมีกัลยาณมิตรอันประเสริฐค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ